ของขวัญที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตก็คือลูก และของขวัญที่ดีที่สุดของลูกก็คือการศึกษา เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าเขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคต การวางแผนการออมเพื่อลูกจึงเป็นสิ่งสำคัญ เริ่มต้นวางแผนการออมเพื่อการศึกษาของลูกกับแบบประกัน LifePlus+ Saver เพื่อสร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ให้กับคนที่คุณรัก สมมุติว่าลูกของคุณอายุ 1 เดือน คุณเริ่มวางแผนอนาคตให้กับลูก โดยเลือกวางแผน LifePlus+ Saver 25/15 ชำระเบี้ยปีละ 48,500 บาท เป็นจำนวน 15 ปี เมื่อลูกของคุณอายุ 15 ปี เริ่มเข้าสู่วัยมัธยม คุณจะมีภาระค่าใช้จ่ายกับการศึกษาของลูกมากขึ้น แต่คุณจะหมดภาระเรื่องการชำระเบี้ย และความคุ้มครองของลูกคุณยังคงอยู่ ด้วยจำนวนเงินเอาประกันภัยที่ 500,000 บาท ไปจนถึงอายุ 25 ปี ระหว่างทางตั้งแต่สิ้นปีที่ 4 ถึง 15 คุณยังได้รับเงินคืนทุกปีที่ 1% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย และเพิ่มขึ้นเป็น 2% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ตั้งแต่สิ้นปีที่ 16 ถึง 24 และเมื่อลูกของคุณอายุ 25 ปี คุณจะได้เงินก้อนถึง 150% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือ 750,000 บาท เมื่อรวมตลอดสัญญารับเงิน 180% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือ 900,000 บาท เพื่อเติมเต็มความฝันในการศึกษาต่อ หรือเป็นต้นทุนในการเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวของเขา LifePlus+ Saver แผนเล็กๆ เพื่ออนาคตที่ยิ่งใหญ่